ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ มินแล้วก็น้องเยลนะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ไบเทคบางนานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับงาน Fast Auto Show 2025 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมนะคะ
ค่ะ
ภายในงานเป็นบูธโตโยต้าของเราเหมือนเดิมใช่ไหมคะน้องเยล
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าในบูธโตโยต้าของเรานะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรถเหลืองอ่อยนะคะ หรือว่านี่เลยกำลังฮิตมากรถ Express นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็น Hilux Champ Express นะคะ เอาไว้ส่งพัสดุหรือว่างานโลจิสติกต่างๆเนาะใช่ไหมพี่มิ้น
ใช่แล้วรถคันนี้นะคะเราสามารถเนี่ยเอามาเปลี่ยนสีแบบนี้ได้นะคะ ทั้งคันเลยแล้วก็
ค่ะ
รวมไปถึงการติดอุปกรณ์นะคะ แล้วก็รวมถึงโลโก้นะคะของแบรนด์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยให้
ใช่แล้ว
เลยนะ
สวยมากแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าทำกับที่เราอ่ะเราสามารถเลือกขนาดความสูงความกว้างของตัวตู้นี้ได้นะคะแล้วก็พวก ความบุอะไรพวกเนี้ยตู้อ่ะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกบุตู้หรือว่าไม่กรุตู้นะคะ
นี่เลยเป็น ก็คือวัสดุนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเหมือนพรมอ่ะ
ค่ะ ใช่เห็นปะเสียงมันก็จะดูแบบ
นี้
เบาๆนะคะทำให้การวิ่งของเราไม่เปลืองน้ำมันนั่นเอง
อันนี้จะค่อนข้างกว้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถ
กว้าง
Hilux Champ นั่นเองนะเขาจะมีพื้นที่กว้างกว่ารถกระบะรีโวปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่สามารถนอนได้เลยและที่สำคัญนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะนำไปประกอบอาชีพเป็น กิจการโลจิสติกนะคะมีส่วนลดเพิ่มด้วย15,000 บาทนะ
ใช่แล้วค่ะภายในงานของเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากเจ้ารถตัวนี้นะคะที่เป็นไฮไลท์อยู่ตอนนี้เนาะเพราะว่า
อืม ค่ะ
กระแสสงครามส่งด่วนใช่ไหม
ค่ะ
รถรุ่นอื่นๆนะคะของโตโยต้าของเราก็ยังฮอตฮิตเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถในกลุ่มของรุ่น GR Sport นะคะภายในงานเนี่ยเขาก็จะมีโชว์เจ้าตัวกระบะนะคะ
ค่ะ
เป็นรถ ตัว4ประตู GR Sport นั่นเองนะคะ
อื ม
สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะสีนี้ก็คือ
ค่ะ
เป็นสีที่แบบ เห็นแล้วสะดุดตา เพราะมันสวยมาก มันสดมากจริงๆนะ
ใช่แล้วก็มาในรูปแบบของ New Hilux Revo นะคะก็พวกด้ามจับหรือว่า Emblem หรือว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะลงเป็นสีดำหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะ
อืม
คือ ใครที่แบบว่าไม่ชอบการแต่งรถเองอ่ะแบบกลัวแต่งไม่สวยเงี้ยก็คือ
เออ
ออกเจ้าตัว GR Sport ไปเลยจบ มีทั้งสีแดงสีขาวสีดำนะคะ
จบ
สวยทุกสี
ใช่ใช่ สวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วย เพราะว่าภายในเขาก็จะมีคำว่า GR Sport แปะไว้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้แวะมาที่บูธนะคะ เขาจะมี
<laughs> เรียกบูเหรอ
<laughs> ที่บูธของเรานะคะ <laughs> เขาก็จะมีอันนี้บสยนะคะ ใหม่มาก อันนี้นะคะเป็นแคมเปญที่กระทรวงการคลังนะคะ เขาส่งเสริมนะสำหรับคนที่จะออกรถกระบะนะคะ นี่เลยกระบะพี่มีคลังค้ำ
เออ
คือเราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะไม่มีคนค้ำนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
บสยเนี่ยบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเขามาค้ำให้นะคะ
เออ อ่า
นี่ฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกัน 3 ปีนะคะ ค้ำยาวถึง 7 ปีค่าธรรมเนียมต่าง
เห็นทุบปะทุบปะ
ๆนะคะ อันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งนะคะ
ฝากไว้ค่ะ
เผื่อใครที่แบบว่าจะมาออกรถกระบะเนาะก็กลัวแบบว่าจะผ่านไหมนะคะ ต้องใช้คนค้ำไหมนี่เลยบสยช่วยคุณได้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว นอกจากตัว GR Sport แล้วนะคะ ก็ยังจะมีทั้ง Z Edition นะคะ
ภายในงานเนี่ยเขาก็แต่งโชว์นะคะ แต่งแบบว่า
ใช่
ดูแบบสวยธรรมชาตินะคะ
เออ
มีความดุดัน มีซุ้มล้อต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็การลมดำไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ กระจกมองข้าง เบ้ามือจับ
ค่ะ
ใส่ roll bar เพื่อความเท่นะคะ
ค่ะ
แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะน้องเยล
ใช่ ใช่ รอบนี้เนี่ยทางบูธโตโยต้าของเราเนี่ยเขาก็ออกแบบ มาเหมือนแบบการแต่งรถให้แบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นเนาะสามารถแบบแต่งได้เลยแบบเท่ๆแต่ว่ายังสามารถคงในความใช้ชีวิตประจำวันได้เพราะว่าปกติแล้วโตโยต้าเขาจะแต่งแบบออกแนวแบบเท่ไปเลยซิ่งไปเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัว
ค่ะ
Prerunner ก็มีโชว์นะคะ ก็แต่งโชว์ไว้อยู่นะก็ใส่แบบว่าเป็นรถออฟโรดใส่แบบว่า
อืม ค่ะ
roll bar ใหญ่ๆนะคะโชว์อยู่ในงานนะ
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
insert ภาพไปแล้วกันนะ
ใช่ชุดแต่งก็จะเป็นออกแนว GR Sport ซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ แต่น้องเยลค่ะยุคสมัยนี้เนาะเราก็อาจจะต้องขับรถ
ค่ะ
Eco Car นะคะ ที่มันประหยัดน้ำมันแถมดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
0% ด้วยนะคะ นี่เลย ยาริสนะคะแฮชแบ็ก5 ประตู
ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังฮอตฮิตอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้องเล็กที่ค่อนข้างประหยัดมากๆ
ค่ะ ใช่อันนี้เนี่ยเขาใส่ล้อแม็กใหม่มาด้วยนะเป็นสีดำก็เท่ไปอีกแบบดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ
รุ่นนี้นะเขาเป็นเบาะสีแดงนะคะ two-tone กับสีดำนะคะ
อ่า ใช่ก็คือตัวท็อปสุดเลย Premium S นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัว
อืม
Yaris ATIV นะคะ กับสีใหม่โชว์อยู่นะคะ ด้านหลังมีเห็นไหม มีคุณลูกค้าให้ความสนใจเยอะมาก
สีไหนเชด
ตัว Nightshade นะคะ
ด้านขวามือก็จะเป็น Yaris Cross นะคะเห็นเล็กๆแบบนี้ไม่เล็กนะจ๊ะดู
กว้างมาก
สามารถพับเบาะได้เห็นปะ นี่
อันนี้
สวยงาม เขาขายได้อยู่แล้วตัวเขา
อันนี้มีที่กั้นแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
ตรงนี้จ้าฟ้า
<laughs> เออ
นี่
นี่ เพื่อแบบว่ามีของแบบเยอะไม่อยากให้มัน
เออไม่อยากให้เห็น
ไม่อยากให้มันเห็นหรือว่าแบบว่ามันรกอะไรอย่างเงี้ยก็จัดโซนพื้นที่ได้นะคะสีนี้ก็สวยนะ
ค่ะ
blue turquoise หรือเปล่า
ใช่เขาเรียกเป็นสีประจำของเขา
blue turquoise ไหม
ถูกต้อง blue turquoise
แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวไฮบริดนะกับตัวยาริสครอสก็ค่อนข้างประหยัดมากๆ
ค่ะ ใช่ภายในเขาดูสวยมากดูตัดกับสีฟ้าข้างนอกมากเลยอะ
ใช่ตอนนี้ก็มีคุณลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะฉายกล้องไปให้รับชมนะคะ
เออ ค่ะ ใส่กล้อง ไปค่ะ
Premium Luxury
ต่อมา
ต่อมาก็จะเป็นพี่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงจะเป็น Corolla Cross นะคะสีนี้ก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาฮิตสีแบบเนี้ยกันแบบเทานมๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูแบบมินิมอลมินิใจ
ใช่คือเหมือนการดูแลรักษามันค่อนข้างง่ายด้วยถ้าสีดำมันก็จะโดนแมวข่วนนะถ้าสี
ใช
ขาวมันก็จะเปื้อนง่าย
่ ใช่แล้วค่ะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 0.89 เท่านั้นเองนะคะไม่ถึง
ค่ะ
1 บาทด้วยซ้ำประหยัดมากนอกจากขับรถประหยัดแล้วดอกเบี้ยประหยัดอีกต่างหาก
ไปกันต่อ
ไปกันต่อนะคะที่ Camry
สายธุรกิจนะคะสายนักธุรกิจ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นรถประจำตำแหน่งขับใช้เองรถผู้บริหารรถ
ค่ะ
แบบขับเท่ๆ smart ๆนะคะก็นี่เลยอุ๊ยคันนี้สวยมากเลยนะแบบ
เออ
feel
สวยเวลาโดนเงาก็คือนางเล่นแสงมาก
ใช่ feel แบบยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็อันนี้เป็นหน้าใหม่ด้วยนะเขาก็ทำให้ดูไฮเทคแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะจองรถไม่นานด้วยนะแป๊บเดียวก็ได้รถเลย
อืม ใช่แล้วก็อย่างที่บอกนะคะลูกค้าที่เป็น Diamond กับ Diamond Light นะคะส่วนลดสูงสุดเนี่ย40,000 บาทแต่ตัว40,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นพวก Alphard กับ Vellfire นะคะ
ค่ะ
Camry เนี่ยประมาณ20,000 บาทเลยนะส่วนลดเพิ่มนะ
ใช่แล้วค่ะหรือว่า
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้ใครไม่อยากซื้อรถนะคะเช่ารถใช้ก็ได้นะคะกับบริการเช่ารถรูปแบบใหม่ของคินโตะนั่นเองนะคะมีรถหลายเกรดรุ่นมากๆเลยนะคะใครสนใจก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของคินโตะหรือว่าปรึกษาผ่านโตโยต้าสุวรรณภูมิก็ได้นะคะง่ายมากเลยนะคะคือออกรถไปแล้วเนี่ยก็คือจ่ายแค่ค่าเช่ากับค่าน้ำมันนะคะค่า
ค่ะ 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 อืม
maintenance ภาษีพรบประกันภัยนะคะไม่ต้องจ่ายเลยนะยุคสมัยนี้เราต้อง save ค่ะน้องเยล
ใช่แล้วค่ะพูดถึงยุคสมัยนี้เราต้อง save เนี่ยยุคสมัยนี้เราต้องมีรถทำมาหากินด้วยนะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะภายในงานเนี่ยมันจะมีอีกบูธขนาดย่อมนะคะของเราที่เป็นส่วนของไฮลักแชมป์เดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ
อืม ค่ะ Take me home. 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 Time ago.
ค่ะแล้วเราก็พามาที่บูธของ โตโยต้า Hilux Champ ของเรานะคะ สร้างงานสร้างอาชีพ
นี่เลยอาชีพเป็น เกษตรกร ขนต้นไม้ไปขายอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่แล้วค่ะจะขนผักผลไม้ต้นไม้เครื่องมือการเกษตรอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เลยโดยที่อันเนี้ยคือเขาไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย ไม่ได้เสริมอุปกรณ์อะไรเพิ่มเลย อันนี้รถเดิมๆก็คือสามารถเปิดได้ถึง3ทางใช่ไหมคะน้องเยล
ใช่เปิด3ทางเลยนะคะแล้วก็อันนี้นะเขาดัดแปลงมาเป็นช่วงยาวกว่าปกตินะคะทำให้การขนเนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นนะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ติดซุ้มล้อนั่นเองนะ มันก็เลยแบบยาวไปเลยนะคะ
เออ ใช่สำหรับคอนแชมป์เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเลโก้นะคะสามารถทำได้ทุกพื้นที่ของเจ้าตัว Hilux Champ เลย ด้านหลังเขาก็เปิดได้ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเขาก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะคะ
ฮิตมากนะคะในหมู่รถโลจิสติกนะคะกับรถ
อืม
frozen อาหารแช่แข็งนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เนาะพวกยาวัคซีนต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ตู้แบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เราสามารถความเย็นตู้แบบไหนนะคะ
นี่อย่างที่เห็น
ความกว้างความยาวด้านในแบบไหนนะคะ เพราะว่าเขามีที่ควบคุมอุณหภูมิให้ด้วยนะภายในตู้ไม่ต้องกลัวสินค้าจะเสียหายเลยนะคะ
ใช่ นี่ อย่างที่เห็นก็คือเขาทำให้ครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านกันความเย็นนะคะอย่างแบบขายน้ำแข็งที่ขายน้ำแข็งก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเห็นไหม
อืม
มันมีการควบคุมอุณหภูมิความเย็นทำให้ของเราไม่เสียหายนะคะตรงนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะก็ใครที่แบบว่าวิ่งงานสายนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
สายเนี้ยได้แบบว่ารายได้แบบดีมากนะคะก็นี่เลยแนะนำรถ
ค่ะ
Hilux Champ นะคะ หรือว่าเราจะเป็นรถที่ใช้งาน เฉพาะกิจนะคะ ก็คือจะเป็นรถ
ค่ะ
ambulance เนาะน้องเยล
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เนี่ยก็ใหม่มากเลยนะในทางอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ambulance ของเราเนี่ยจะเห็นเป็นรถตู้มากกว่า
ใช่นะคะ
เออ
แต่อันนี้ของเราก็เขาก็สามารถทำได้นะ มีประตูฉุกเฉิน
ใช่
มีพื้นที่สำหรับวางตู้ ถังออกซิเจนนะคะแล้วก็นี่อันระบบต่างๆนะคะ
ค่ะ
แผงควบคุมอ่ะก็คือพื้นที่เหลือๆไม่ได้อึดอัดจนเกินไปนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าเราเปรียบกับรถตู้ที่เคยใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็อันนี้ก็จะดูใหญ่กว่านะคะแล้วก็ การที่เราเตรียมอุปกรณ์หรือว่าต่อเติมเนี่ยก็คือเหมือนกับรถตู้เลยมีกระจกด้านข้างกระจกไว้กับ บุรุษพยาบาลข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็มี่ตัวนี้นะคะไว้เลื่อนสำหรับ
ใช
คนป่วยหรือว่าคนไข้นะคะที่ป่วยหนักอะไรเงี้ยก็มีให้เหมือนกันนะคะมีทุกอย่างมีครบทุกอย่างเลยแต่ว่าแค่ดูกว้างกว่ารถตู้แค่นั้นเอง
ใช่แล้วค่ะหรือว่ามาสายการสร้างอาชีพกันบ้างนะคะน้องเยลอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เป็นอาชีพที่ขายดีที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือรถฟู้ดทรัคนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่สำหรับรถฟู้ดทรัคอะคือนำไปประกอบอาชีพที่ง่ายมากเลยนะแล้วก็ สามารถลงได้ทุกตลาดทุกพื้นที่เนาะที่แบบเราอยากจะไปขายอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าท่านใดที่แบบกังวลเรื่องการเปิดพื้นที่เช่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นอาคารพาณิชย์เราต้องเสียค่าเช่าอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไทยรักแชมป์เนี่ยก็คือเสียแค่ค่างวดรถเนาะเพราะว่าการต่อเติมแบบมันก็อยู่ในค่างวดอยู่แล้วอันนี้ก็
ใช่
จบเลยแล้วก็อาจจะแบบค่าเช่าที่40-50 บาทอะไรก็ว่าไปไม่ต้องเสียเงินแบบเช่าตึกพาณิชย์นะคะ
ใช่แล้วค่ะรถแบบนี้นะคะขายได้ทุกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบว่า junk food street food นะคะรถไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นบ่อยเนาะ
เออ เออได้ ได้ได้หมดเลย
แบบว่าหรือว่ารถแบบว่าที่ไปออกบูธนะคะเป็นรถ
ค่ะ
food support อะไรอย่างงี้ต่างๆแบบว่าตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ
อืม ใช่
จริงๆเนี่ยที่โตโยต้าสุวรรณภูมิของเราก็มีนะ food support
มีเหมือนกันนะคะชื่อร้านมาโนอิของเรานั่นเองท่านใดที่สนใจอยากแบบนำออกไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ติดต่อเรามาได้นะเพราะว่าเรารับออกอีเวนต์เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็ขายจริงด้วยนะคะที่โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขาสำนักงานใหญ่นะคะถนนเทพารักษ์กม.19
ค่ะ ค่ะ
ใครนะคะว่าเหงานะคะแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้นะคะมีขายในไลน์แมนไหมคะน้องเยล
ค่ะ มีขายในไลน์แมนด้วยนะคะอย่าลืมกดนะมาโนอิโตโยต้าสุวรรณนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะไปต่อนะคะเห็นรถแบบนี้แล้วนะคะไปรถสายคาเฟ่บ้างไหมคะน้องเยล
อืมไปค่ะสายคาเฟ่กันบ้างอันนี้เนี่ยจะมองภาพออกมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าอันนี้เขาจัดเป็นแบบคาเฟ่จริงๆเลยนี่เห็นไหม
นี่
แพนไปดูนะนี่ก็คือการทำร้านจริงๆเลยเห็นไหมเขาสามารถทำได้จริงๆนะคะ เห็นปะ หยิบจับง่ายด้วย
มีรถคันเดียวก็สามารถเปิดร้านได้ทุกที่เลยนะน้องเยล
ใช่ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะร้านเนี้ยเขามีทุกอย่างเลยในการทำเครื่องดื่มนะไม่ว่าจะเป็นที่ใส่น้ำแข็งตู้เย็นใส่เครื่องดื่มหรือว่า ตู้ชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขามีหมดครบทุกอย่าง
คือเขาเนี่ยสามารถดัดแปลง adapt ได้นะคะจะเห็นตรงป้ายเมนูนะน้องเยลตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถเลื่อนแบบเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้เลื่อนเก็บได้
อืม ใช่มันแบบว้าวซ่ามากเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยร้านเนี้ยมันแบบสามด้านอ่ะมันเปิดได้สามด้านใช่ไหมเขาก็ทำให้ครบสามด้านเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสามด้านเขาอะทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่แล้ว พี่เมย์ไม่อยากนั่งแล้วพี่เมย์อยากยืน น้องเยล
ยืนถึงใช่ไหม
นี่ เราแบบยืนดิ้งกัน
ใช่ ตรงนี้ก็สามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้นะคะ เห็นไหม เราแบบคือเขาก็ไม่ได้จัดแค่ตรงเนี้ยเขาจัดไปยันข้างบนเลยเห็นไหม มีตู้วางของนู่นนี่นั่น
ไว้ขายสินค้าเนาะ
ให้เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
หรือว่ามีมุมชะล้างด้วยด้านนี่เลย
อ่า หลังร้านก็จะมีแบบซิงค์ล้างน้ำนะคะ มีตู้เก็บของ มีตู้เย็นเอาไว้สต็อกสินค้าเพื่อไม่ให้สินค้าเสียหาย แล้วก็มีตู้ชั้นบนเห็นไหมเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์
ใช่แล้วนะคะ
แห้ง
และที่สำคัญที่เราเห็นก็คือเขามีหลังคาทุกด้านเลยนะทั้ง3ด้านเลย
ๆใช่ เวลาฝนตกก็ไม่เปียก ไปร้านก็ไม่เปียกถ้าฝนตก
ชอบหนีออกจากบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวจากบ้าน
นี่เลยเหมาะกับน้องเงียบนะ
รถบ้านของเรานั่นเองนะคะ อันนี้มีครบเลย ห้องน้ำห้องนอน ห้องส่วนตัวห้องนั่งเล่นในที่เดียวกัน
ใช่ มีซิงค์ล้างจานเหมือนกันนะอเนกประสงค์สุดๆนะคะ
ใช่ อย่างที่เห็นมีไมโครเวฟ แอร์นอน มีพร้อมนะคะ
ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถที่แบบว่าเอ้ยทำงานได้ด้วยไม่ต้องไปคอยหาร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารที่แวะนั่งทำงานนะคะ นี่เลยออกรถแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่งจัดเต็มอย่างนี้นะคะ เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งรถให้กับเราเลยนะ
ใช่ ใครที่แบบ
สามารถไปทุกที่
ใครที่ชอบไปเที่ยวแบบงานดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมาะนะที่แบบจะมีรถบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ
ใช่ นะคะอ่ะแล้วก็ ไปต่อกันนะคะที่
คันสุดท้ายเอ้ย
รถ
อีก2คัน
ใช่ค่ะ เป็นรถที่ เราเห็นได้บ่อยมากนะคะ ในสมัยนี้แล้วเราก็เคยนำรถ ด้วยที่
ค่ะ
โตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งของเรานะคะ นั่นก็คือรถเพชรสปาหรือว่ารถ grooming นะคะอันนั้นตะขนสันเอง รายได้ดีมากนะคะน้องเยล
รายได้ดีมาก ถ้าแบบเอาขับไปที่บ้านอ่ะ ตัวหนึ่งอ่ะ 1,200ต้องมีอ่ะ
แบบว่าคือค่าอาบนะคะ ก็อยู่ที่ขนาดของน้องๆก็จะ แล้วแต่เราจะตั้งเนอะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะเป็น500ขึ้นไปนะคะ
ใช่
ตามไซส์ของน้องแล้วก็ค่าระยะทางต่างหากเนาะก็
ใช่ ค่ะ
ภายในร้านเนี่ยก็สามารถนอกจากอาบน้ำตัดขนยังขายของได้ด้วย
เขาก็เอามาประกอบอาชีพอีกอันนึงก็คือเอาไว้ขายพวกอาหารสัตว์ของเล็กๆน้อยๆที่อาบน้ำสัตว์อะไรเงี้ยใครแบบ
ใช
มีผลิต่ภัณฑ์เป็นของตัวเองก็สามารถมาหิ้ววางขายไว้ตรงนี้ได้
ใช่แล้วก็เปิดเป็นเพชรมาร์ทเลยนะคะ
ใช
หรือแบบกว่นน้องๆใช่ป่ะเวลาอาบน้ำเสร็จต้องมีรางวัลใช่ป่ะเราก็เอาของมาขายนะคะ ก็ไว้ให้
ใช่
คุณเจ้าของเนี่ยซื้อของให้น้องล่อน้อง
ใช่แล้วที่สำคัญนะอย่างที่ทุกคนเห็น Hilux Champ เขามีแอร์เกือบทุกคันเลยนะ เพราะว่า Hilux Champ เนี่ยเขาต่อกับไฟบ้านได้นะคะ
ใช่ อ่า
ก็สามารถใช้ได้ทุกที่เลยที่แบบมีไฟอะไรเงี้ยหรือไม่มีไฟเราก็
ใช่
มีแบบ ไฟข้างหลังก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สมัยนี้เราเห็นเยอะมาก
ค่ะ
เพราะมันค่อนข้างสะดวกสบายกับเจ้าของเนอะที่แบบว่าบางทีเนี่ยเราสัตว์เลี้ยงเราอาจจะตัวใหญ่หรือว่ามีหลาย
ค่ะ
ที่จะพาน้องไปร้านนะคะ เราก็เรียกรถ
ค่ะ
grooming มานะคะ ใครที่ประกอบอาชีพนี้รับรองได้ว่าแบบยังไงก็สามารถมีลูกค้าแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าอีกอาชีพหนึ่งนะคะ อันนี้อาชีพ basic มาก รับเหมาก่อสร้าง อันนี้จะเป็นช่วงสั้นนะคะ อย่างที่เห็น มันจะดูสั้นกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าถ้าท่านแบบขนของที่มันดูหนักแล้วก็ดูยาวกว่าช่วงรถเนี่ยเขาก็มี roll bar เสริมเห็นไหม
บางคนอาจจะแบบว่าต่อขึ้นมาอีกอาจจะต่อเป็นไอ้นี่ก็ได้น้องเยลเป็นคอกสแตนเลสอะเป็นคอกสแตนเลสหรือว่าเป็นหลังคาที่เป็นตะแกรง
เออ ใช
ก็ได้แล้วแต่เราเลยเราจะแต่งแบบไหนนะคะ
่
อันนี้ดูแบบว่าเป็น sample เฉยๆเนาะเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยแบบมองภาพไม่ออกนะคะ
อ่า ค่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยคุณลูกค้าถ้าสนใจก็สามารถแจ้งนะคะว่าอยากต่อเติมแบบไหนเนาะ
ค่ะ ใช่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบ Hilux แชมป์สามารถดัดแปลงได้เยอะกว่า Hilux Revo นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เป็นไฮไลท์ภายในงานของวันนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะมาฝากคุณผู้ชมประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครมาไม่ทันวันนี้เป็นไรไหมคะน้องเยล
ค่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าอยากจองกับเราเนี่ยขึ้น walk in มาก็ได้นะคะ ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิทั้ง 3 สาขาเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีแคมเปญ Toyota Festival นะคะ ใครมาซื้อรถกับ Toyota สุวรรณภูมินะคะ
ค่ะ
จะได้รับสิทธิ์ทุกท่านเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ว้าวแรกเนี่ยอยากจะบอกว่าที่สำคัญเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเงินสดหรือว่าส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็น เช็คระยะของ Smart Plan นะคะ หรือว่ารถเก่าแลกรถใหม่ก็มีเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนต่อที่2นะคะลุ้นทองกันไปเลยนะคะ มูลค่าถึง 5 บาทนะคะ หรือของรางวัลอื่นๆนะคะ กว่า 50 รายการไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือเนาะแล้วก็เป็นพวก Gift Voucher ต่างๆนะคะสิริรวมมูลค่าทุกอย่างนะคะ กว่า 236 ล้านบาทกันเลยนะใครที่อยากเป็นผู้โชคดีนะคะ
ใช่แล้ว
ก็มาออกรถที่โตโยต้าสุวรรณภูมิกันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ และติดตามไลฟ์สดเราด้วยนะ บ๊ายบาย